ไล่ลำหรือการแสดงชุดนี้ที่มีชื่อว่า หนุมานวารีศรีสุพรรณ
เอ้ย นางสุพรรณ มัชชา หน้างามพัก ดูเลิศลักดังเห็น เป็นเนื้อ สวัสด หาไทยท่าน หนุมาน ชาญองอาจ ยังต้องพลาดลงเล เสน่ห์ นาง
การแสดงชุดนี้เป็นการแสดงสร้างสรรค์ จากลิเกสองพี่น้องยอดกตัญญูอดิเทพยอดรัก ศิลปินที่ออกร่ายรำ เป็นศิลปินในทีมงานของเราชาวคณะทั้งนั้นเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องสาวผู้นำทีมงาน น้องโบอัญมณี ร่ายรำเป็นนางสุพรรณมัจฉา
งามดังนางอับสร โอรชนนิ่มนวล ช่างงามแสนในแดนสวน ทั้งหมู่มวลล้วนทารา กิริยามารยาท ดารดาษดังดารา เวียนว่ายกายมัจฉา ดูสง่าหน้า งดงาม
พบและก็สัมผัสกับหนุมานตัวน้อย ศิลปิน พระเอก คอปเตอร์ยอดรัก ตอนนี้นะครับหนุมานมองเห็นนางสุพรรณมัจฉา ตั้งใจจะจับนางสุพรรณมัจฉา ไปถวายต่อองค์พระรามพระรักษ์ เพื่อให้ลงโทษทัน น้องคอปเตอร์ยอดรักนำเสนอ หนุมานตัวเล็กหายไปพบกับ ศิลปินที่มากด้วยความสามารถ พระเอกก็ได้ดาวร้ายก็ดี น้องหนุ่ยธีรเดช
หนุมานชาลิตกฤษดา ทั้งอาภาพงพุทธสุดสะ ไว้ องอาจจักกฤษ ฤทธิไกร ดำเนินไพรผ่านพบประสบนางเหลือบเห็นมัจฉา ปลาวายแหวกมีเห็นแปลกหนึ่งตนจนมีหวัง อยากพิสดู อยู่แนบนางจึงโดดพลางจับนางมาเป็น เมีย
หนุมานนะครับเกิดความสงสัย ว่าเหตุใดหนอ ก้อนหินที่ทุ่มถมในท้องพระมหาสมุทรเพื่อจะทำถนน สู่ยังเกาะแก้วพระนครลงกาเหตุใด หายไปได้อย่างไร จึงขันอาสา กระโดดลงในน้ำเพื่อดู ว่าเหตุใดกันก้อนหินที่ทุ่มถมในท้องพระมหาสมุทรหายไป จึงมาพบตัวสำคัญนะครับก็คือ ฝูงปลา กำลังช่วยกันย้ายก้อนหินนะครับ เพื่อไม่ให้หนุมานทำถนนข้ามไปสู่เกาะแก้วพระนครลงกา สร้างความแค้นใจให้หนุมาน จึงตั้งใจจะจับนาง สุพรรณมัจฉา ไปถวายต่อองค์พระรามพระรักษ์เพื่อให้องค์พระรามพระรักษ์ลงโทษ มาช่วยกันลุ้นนะครับว่า หนุมานจะสามารถจับนางสุพรรณมัจฉาไปถวายต่อองค์พระรามพระรักษ์ได้หรือไม่ พบกับการแสดงโชว์ชุดพิเศษจากเราชาวคณะ หนุมานวารีศรีสุพรรณ หนุมานนะครับจับนางสุพรรณมัจฉา แต่จับไม่ได้ เพราะนางสุพรรณมัจฉาเป็นป่ารู้ทางหนีทีไร่ดี เป็นตายอย่างไรนะครับหนุมานก็จะจับนางสุพรรณมัจฉาให้จงได้ ฝูงนางปลานะครับก็ช่วยกัน เพื่อไม่ให้หนุมานสามารถจับนางสุพรรณมัจฉาได้ แรงหญิงหรือจะสู้แรงชาย ยื้อกันไปยื้อกันมา หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ มองหานะครับตอนนี้หนุมานกำลังมองหา ไม่ได้มองหานางสุพรรณมัจฉานะครับ มองหารางวัลจะมีบ้างหรือเปล่า อะดูทางซ้ายหน่อยนะครับทางซ้ายเอ๊ะ ทางซ้ายยังไม่มีอะดูทางขวา ทางขวาก็ไม่มี เอาหาเอา รับรางวัลจากคุณแม่แจ้วแล้วก็พี่สาวใจดีนะครับพี่พัฒน์ ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้น้องหนุ่ยธีรเดช ใครจะมีรางวัลน้ำใจมอบให้คนปีนะครับ ตอนนี้คนปีใจจะขาดแล้วนะครับผม กว่านางสุพรรณมัจฉาจะถูกหนุมานจับได้ คนปีใจขาดพอดีครับ
ขอบพระคุณครับเสียงปรบมือที่มอบให้ครับ
เอาคนปีนะครับรับรางวัลจาก เอาหนุมานรับรางวัลให้คนปีหน่อยครับ ทางนี้ทางนี้ครับ เอาเขาฝากให้คนปีนะครับ เดี๋ยวคนปีกับคนภาคนะครับคนละครึ่งนะครับผม หากินร่วมกัน เอ๊ะ มองซ้ายมองขวาไม่เจอ เอาหนุมานรับรางวัลหน่อยเร็ว ไม่โขนะครับไม่โขหนุมานนะครับ ขอบพระคุณนะครับรางวัลน้ำใจที่มอบให้ศิลปินในทีมงาน มองเห็นนางสุพรรณมัจฉาจึงค่อยๆย่อง ค่อยๆย่องเข้าไปใกล้นาง จับตัวนางสุพรรณมัจฉา หนุมานนะครับจึงไก่เกลียวว่าพี่ไม่ทำอะไร เปลี่ยนจากความแค้นนะครับเป็นความรักมาดูความเจ้าชู้ของหนุมานบ้าง เมื่อกี้ตั้งใจจะจับนางสุพรรณมัจฉาถวายต่อองค์พระรามพระรักษ์แต่ตอนนี้เปลี่ยนใจ จะจับนางไปทำเป็นเมีย ลองดูซิว่านางจะยอมเป็นเมียหนุมานหรือเปล่า นางสุพรรณมัจฉาจึงตอบไปว่า ไม่ยอมเป็นเมียสร้างความโมโหให้หนุมาน จะต้องจับนางมาทำเมียให้ได้ มาดูนะครับความไว ของหนุมานกับนางสุพรรณมัจฉาใครจะไวกว่ากัน นางสุพรรณมัจฉานะครับรับรางวัลจากคุณแม่ใจดีด้วย ขอบพระคุณนะครับรางวัลน้ำใจที่มอบให้นางสุพรรณมัจฉา ในที่สุด หนุมานก็จับนางสุพรรณมัจฉา มาทำเป็นเมียได้สำเร็จ การแสดง ชุดพิเศษจากเราชาวคณะอดิเทพฟ้ารุ่ง มอบให้ทุกท่าน ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจ น้องคอปเตอร์
คอปเตอร์ครับระวังหน้าเวทีด้วย อดิเทพฟ้ารุ่งเป็นลิเกจากจังหวัดสุพรรณบุรีและนี่คือคำฝัน